สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่แมทไซจะพาไปตะลุยข้อสอบ O-NET ม.3 ปี 2566 กันค่ะ เราไปดูโจทย์ของเรากันดีกว่าค่ะ ในการสร้างบ้านช่างคิดราคาในการปูกระเบื้องเขียนในรูปฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 40x บวก 3,000 เมื่อ x เป็นขนาดพื้นที่ของบริเวณที่ปูกระเบื้อง มีหน่วยเป็นตารางเมตร ถ้างบประมาณในการปูกระเบื้องมีจำกัดเพียง 12,000 บาท จะสามารถปูกระเบื้องได้มากที่สุดกี่ตารางเมตร
เนื่องจากเรามีงบประมาณอยู่จำกัด 12,000 บาท จะได้เป็น 12,000 เท่ากับ 40x บวกด้วย 3,000 ทำการแก้สมการปกติเลยค่ะ 12,000 ลบกับ 3,000 มีค่าเท่ากับ 40x 40x เท่ากับ 12,000 ลบ 3,000 เท่ากับ 9,000 บาท x จะเท่ากับ 9,000 หารด้วย 40 x เท่ากับ 225 มีหน่วยเป็นตารางเมตร จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อสอบ O-NET ม.3 ปี 2566 หากใครมีข้อสงสัยมาร่วมการคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย